สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทในทุกเช้าแบบนี้เหมือนเดิม กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งแน่นอนก่อนที่จะไปรับฟังครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วย แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ อยากดูฟุตบอลสดชื่น ตลอดทั้ง 90 นาทีแนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับ ไปว่ากันถึงข่าวที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยมีหลายเรื่องเลยครับ กระแสของแกรมพอตเตอร์ยังอยู่ต่อยาวๆเลยครับ แต่ว่าข่าวดีกันก่อนลิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่ามีภาพของเอ็นโกโลกองเต้และคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วในวันนี้นะครับ ขณะที่ทางสโมสรของเชลซีเนี่ยออกแถลงการอย่างเป็นทางการเรื่องอาการบาดเจ็บของเตียโกซิลวาครับบอกว่าหลังจากได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าในระหว่างช่วงครึ่งแรกในเกมกับ tottenham ฮอสเปอร์เตียโกซิลวาเข้ารับการตรวจและสแกนที่สนามซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผลการสแกนและผลการประเมินระบุว่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเส้นเอ็นของหัวเข่าและเขาจะรับการฟื้นฟูร่างกายอย่างใกล้ชิดกับทีมแพทย์เพื่อให้กลับมาลงสนามได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ขณะที่แมตต์ลอครับก็บอกว่าเตียโกซิลวาเนี่ยจะพลาดเกมที่เจอกับลีดส์ และดอร์ทมุนด์อย่างแน่นอนจากการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้รับจากเกมที่พบกับ tottenham ฮอสเปอร์ แต่อาการบาดเจ็บไม่น่าจะหนักหลายเดือนหรือบาดเจ็บยาวแต่อย่างใดนะครับ ก็ Sky Sport เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเตียโกซิลวาเนี่ยอาจพักยาวถึง 6 สัปดาห์หลังจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าขณะที่นิซาคินเซล่าครับก็บอกว่าเตียโกซิลวาเนี่ยน่าจะพักมากถึง 6 สัปดาห์จากการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ไม่บาดเจ็บหนักอย่างที่กังวลกันน่าจะกลับมาได้หลังจากเบรกทีมชาติและจะพักหรือว่าจะพลาดการลงเล่นกับเชลซี 4-6 นัดตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีของเวสลีย์โฟฟาน่าและเบอร์นัวบาเดชิลแล้วนะครับคือที่เขาบอกว่าเจ็บหนักเนี่ยมันถ้าเข่าแบบนี้มันมีโอกาส 6 เดือนได้เลยนะครับแสดงว่าไม่ได้อักเสบหรือว่าไม่ได้ฉีกขาดอย่างที่หลายคนกังวลกันนะครับ ขณะเดียวกันครับ The Athletic บอกว่าเตโกซิลวาเนี่ยลงเล่นให้กับเชลซีในซีซั่นนี้ถึง 27 นัดก่อนได้รับบาดเจ็บล่าสุดนะครับขณะที่ไนตี้มินส์ครับเอาสถิติตัวเลขที่โอ้น่าจะทำให้แฟนเชลซีเนี่ยอยากจะขับไล่พอตเตอร์ออกเหลือเกินนะครับเขาบอกว่าพอตเตอร์นี่มีเปอร์เซ็นต์การชนะที่ต่ำที่สุดในบรรดากุนซือของเชลซีทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกครับโดยมีตัวเลขอยู่ที่ 27.8% เท่านั้นเองนะครับอันดับ1เนี่ยเป็นอัฟฟัมแกรนต์นะครับขณะที่พอตเตอร์เนี่ยอันดับสุดท้ายนะฮะน้อยกว่าเจลูก้าเวียลี่น้อยกว่าโรเบโตดิมาเตโออีกนะครับ ขณะที่เดวิดออนสตินครับรายงานว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยต้องการให้เห็นถึงความก้าวหน้าบ้างแล้วนะครับเชลซีแสดงออกถึงการสนับสนุนในตัวเขาอย่างชัดเจนแต่พวกเขาก็ต้องรอการพัฒนาและตอนนี้เชลซีกำลังถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ขณะที่อดัมนิวสันบอกว่าเชลซีไม่เหลืออะไรให้เล่นเยอะแล้วในพรีเมียร์ลีกณจุดนี้ ดังนั้นพอตเตอร์เนี่ยก็ควรใช้เกมกับลีดส์เนี่ยเป็นโอกาสในการลองนักเตะตัวจริง และทดสอบระบบการเล่นที่จะใช้ในเกมกับดอร์ทมุนด์หรือเปล่านะครับก็ถ้วยไม่ได้เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมกับลีดส์นี่มันต้องชนะเท่านั้นนะครับไม่มีทางเลือกอื่นนะฮะ ขณะที่แมตต์ลอบอกว่าเชลซีเล่นได้ยอดเยี่ยมที่สุดในซีซั่นนี้คือเกมเจอเอซีมิลานทั้งเหย้าและเยือนเกมนั้นใช้หลัง3ครับและหน้า3คนเป็นเมสันเมาส์โอบาเมยองสเตอร์ลิงซึ่ง3คนนี้ไม่เคยได้ออกสตาร์ตตัวจริงเลยด้วยซ้ำตั้งแต่เกมเยือนมิลานอยากให้พอตเตอร์กลับมาลองใช้แผนนี้ดูอีกครั้งในเกมเจอกับลีดส์โดยเฉพาะรีสเจมในตำแหน่งวิงแบ็กขวาที่ใครก็หยุดเขาไม่อยู่นะครับจำได้ไหมฮะผมเคยพูดในไลฟ์ว่า เราจะเล่นหลัง4หลัง3ไม่รู้แต่ผมสนับสนุนหลัง3มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเห็นรีสเจมเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่สูงสุดเนี่ยเขาต้องเล่น RWB ครับคือ Right Wing Back การเล่น Right Back ไม่ผิดครับแต่ว่า ตัวเขาเนี่ยจะอยู่ห่างจากเขตโทษคู่แข่งมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและได้ยินเราเนี่ยมันเป็นหลัง3มาแต่ไหนแต่ไรนะครับขณะที่มิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์กับ BBC ครับพูดถึงกรามพอตเตอร์ที่เจอสถานการณ์แบบนี้ครับเขาบอกพวกเราทุกคนรู้ดีถึงความกดดันความเรียกร้องและความไม่แน่นอนของวงการนี้คุณพบกับความยากลำบากและความท้าทายในการทำงานได้ซึ่งเราต้องพบกับสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะเมื่อเจอกับความพ่ายแพ้รวมถึงตอนคว้าชัยชนะด้วยเช่นกันเพราะอาชีพนี้ถูกกดดันและเรียกร้องผลงานสูงมาก แต่คุณปล่อยให้เรื่องนั้นมาทำลายชีวิตคุณไม่ได้ครอบครัวเพื่อนคนที่คุณรัก และคนรอบๆตัวไม่สมควรที่จะให้เรื่องไม่ดีมากระทบต่อชีวิตเพราะคุณคว้าชัยชนะไม่ได้นะครับก็พูดในลักษณะที่ก่อนหน้านี้พอตเตอร์เคยโดนข้อความขู่ฆ่าไปยังลูกรวมไปถึงภรรยาด้วยนะฮะก็พยายามจะให้แยกแยะระหว่างเรื่องฟุตบอลกับเรื่องราวส่วนตัวนะครับขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่าเซซ่าอัสปลิเกต้าและเปียร์เอเมริกโอบาเมยองเนี่ยเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมก็คาดว่าน่าจะเป็นซัมเมอร์หลังจากที่สโมสรเนี่ยอนุญาตให้ย้ายออกได้นะครับ นอกจากนี้ Daily Telegraph ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยเตรียมขยายสัญญาฉบับใหม่กับเลวายโควิลซึ่งเชลซีต้องการให้นักเตะกลับไปอยู่กับสโมสรในฤดูกาลหน้านะครับก็โควิลนี่ถูกปล่อยยืมไปแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับขณะที่ฟุตเมอร์คาโต้ครับสื่อ ชื่อดังเนี่ยรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงที่จะต่อสัญญากับกองเต้ไปจนถึงปี 2026 เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมออปชั่นออกไปอีก1ปีโดยรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะถูกเปิดเผยก่อนที่จะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับขณะที่ฝั่งของโรมาโน่เนี่ยก็รายงานว่ากองเต้มีออปชั่นมากมายที่จะย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้แต่นักเตะอยากจะอยู่กับทีมต่อครับและใกล้บรรลุสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับไอตัวรายละเอียดสัญญาที่ว่าเซ็นจนถึงปี 2026 นะออปชั่นอีก 1 ปีเนี่ยเป็นฟุตเมอร์คาโต้รายงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับมีเจ้าเดียวที่รายงานส่วนพวกแมตต์ลอนะเดวิดออนสตีนนะครับหรือว่าหลายๆเจ้าเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันมีทิศทางที่ดีแหละครับแต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะฮะขณะที่อดัมนิวสันบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะมีสักกี่สโมสรนอกพรีเมียร์ลีกที่สามารถจ่ายเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวมัตเทโอโควาซิชในวัย 29 ปีได้ถ้าเชลซีต้องการจะขายโควาซิชออกไป โดยดูจากสถานการณ์ของสัญญาในเวลานี้เนี่ยพวกเขามีโอกาสได้รับเงินค่าตัวตามต้องการก็ต่อเมื่อเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกนี่แหละความจริงของตลาดนะครับก็มันมีกระแสเรื่อง โควาซิชในช่วง ซัมเมอร์อาจจะย้ายนะครับแล้วก็ 4-5 โมงเย็นเมื่อวานนี้มันมีกระแสเรื่องนี้มาซึ่งแมตต์ลอก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ รู้เกี่ยวกับสถานการณ์นะครับอนาคตของโควาซิชกับเชลซีและเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยชื่นชอบนักเตะมากๆโดยมองนักเตะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมหากพลาดจูดเบลลิงแฮมซึ่งเกมที่เชลซีเจอแมนซิตี้ในซีซั่นนี้เป๊ปเคยเข้าไปคุยกับโควาซิชหลังจบเกมอีกด้วยนะครับโอ้ถ้าโควาซิชไปยืนกลางเล่นกับโรดรีเล่นเดอบรอยเนี่ยโอ้โหผมว่าโคตรลงตัวนะครับส่วนอดัมนิวสันบอกว่าอ่านสถานการณ์ของโควาซิชได้ยากพอสมควรเนื่องจากซีซั่นนี้มีบอลโลกแต่นักเตะเนี่ยลงเล่นไปเพียงแค่925 นาทีในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากเหตุผลเรื่องการบาดเจ็บที่หัวเข่าแต่ทว่าเขากลับมาลงเล่นบอลโลกถึง635 นาทีที่กาตาร์นะครับก็บอลโลกนี่แทบจะไม่พลาดในการลงสนามเลยนะสำหรับมาเตโอโควาซิชนะครับ ขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าเคยมีรายงานไปแล้วว่าไม่มีการเจรจาใดๆระหว่างของมาเตโอโควาซิชและเจ้าของทีมในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ถึงตอนนี้แล้วคงน่าแปลกใจมากถ้านักเตะยังอยู่กับทีมต่อไปซีซั่นหน้าและเขาจะไม่ใช่คนเดียวที่จะย้ายออกจากทีมนะครับก็อาจจะมีผู้เล่นหลายคนที่ซัมเมอร์นี้อาจจะไปนะพวกซีเย็กหรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่ไม่ได้รับโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นรอดูให้ดีครับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันฟุตบอลอินไซเดอร์ก็รายงานว่าเบนชิเวลเนี่ยเป็นนักเตะอีกรายหนึ่งที่แมนซิตี้วางแผนจะเสริมทัพในซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็ฟุตตี้อินไซเดอร์เนี่ยยังตีข่าวแบบตลกๆนะฮะอย่าไปเชื่อมากนะฮะบอกว่าโรเบโตเดแซบี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้จัดการทีมหนุ่มที่น่าตื่นตาตื่นใจเขาใช้วิธีการเล่นที่น่าดูและเล่นบอลกับพื้นเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เป็นไปได้หากเชลซีตัดสินใจปลดแกรมพอตเตอร์บอกเลยฮะตีไว้เป็นลือครับอันนี้บ้าบอคอยพอกอย่าไปเชื่อมากนะฮะแล้วก็มีรายงานบอกว่าเชลซีสนใจโรเบโตเดแซบี้มารับตำแหน่งแทนพอตเตอร์โดยกุนซือชาวอิตาเลียนรายนี้เพิ่งมาคุมไบรตันแทนที่พอตเตอร์ที่ย้ายมาคุมเชลซีเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับข่าวนี้อย่าไปเชื่อถือมากผมว่าไม่น่ามีมูลความจริงนะครับดูแล้วน่าจะเป็นลือซะมากกว่านะครับอ่ะนี่เป็นข่าว Blues Today ที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรว่าเตียโกซิวาเจ็บไป6สัปดาห์นี่เชลซีจะเป๋หรือเปล่าแล้ว2นัดที่เจอกับลีดส์กับดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาว่าเป็นเส้นตายที่พอตเตอร์พลาดไม่ได้จะโดนเด้งหรือไม่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ